สวัสดีพี่น้องสุขผู้ทุกคนมื้อนี้มาพบมาพ้อกับไผพ้นที่เก่าล่ะมื้อนี้ก็ได้ ผู้ใดเบิ่งคลิปก็ขอให้รู้ร่ำร่ำรวยๆ อืมสุขสมหวังทุกอย่างเด้อพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะมื้อนี้ก็มาต่อคลิปครับนี่ ไอ้ที่ว่า ใส่ฝ้านี่ครับ เฮ็ดฝ้าแล้วก็ไม้ค้ำไว้หมู่ว่าไอ้จังที่คลิปอ่าที่ลงไปแหละครับนี่มื้อนี้ก็มาเอาออกครับหลังจากใส่ไว้แล้วประมาณคืนนึงนี่แหละเออ เออนี่ครับอ่าติดกาวแล้ว
รถวะ
อ่าติดกาวแล้วอีหยังแล้วเรียบร้อยครับเนี่ยเราขอยเบิ่งแล้วถอดไม้แล้ว อืม
ไม่ไปแล้ว
อ่าถอดไม้ลงแล้วบัดเนี่ย เห็น นี่ ทางในนี่ละบัดเนี่ย ก็คือ ตอนแรกอะ ขั้นตอนแรกก็คือเอาไอ้กาวเอ่อยางทาก่อนแล้วก็เอาฟองน้ำ ทับขึ้นไปในฝ้าก่อนครับ ต่อมากะขั้นตอนที่สองก็คือเอาไม้อัดเนี่ยครับอ่าติดกาว ทากาวอีกทีหนึงก็ทับขึ้นไปอีกครับเป็นสองชั้นครับเนี่ย อ่าเป็นการแดมครับ แดมกันฮ้อนกันสะเทือน เพราะว่ามันสิได้ใส่ หนังที่เย็บ ติดหนังที่หนังเฮ็ดเป็นแบบ vip ครับอืม อันนี้ก็คือในสูตรสไตล์ของ อาจารย์แม็กเพิ่น สร้างแต่ละคนก็สิเฮ็ดแตกต่างกันออกไป ก็ คอยเบิ่งไปครับแต่ละวิธีหาวิธีผู้ใดมีไอเดียดีๆอันไหนก็ เฮ็ด แตกต่างกันไปอืมนี่ครับ อันนี้คือติดกาวเลยครับเนี่ย เราเคาะเบิ่งว่ามันฟิวบังไหลแล้วว่า เออมันหลุดบ่แล้วว่าเป็นเป็นตะหลุดบ่พี่น้องอืมอืม เคาะเบิ่ง นี่ครับ ก็คือโอเค เรียบร้อยแล้วขั้นตอนนี้เดี๋ยวที่นี่ก็สิได้ เก็บรายละเอียดอีกเนาะบัดนี้เนาะบ่ อันนั้นอันนี้อ่ะอิหยังแหน่สิไว้จังไดไปจังไดมาจังไดอืม
เอานี่ก็หน่อย
อ่าก็สิเฮ็ดต่อไปตามขั้นตอนต่อไปพี่น้องนี่คือเอาไม้ออกแล้วบัดนี้อ่าเบิ่งว่าสิเป็นจังไดบัดนี้สิขึ้นเทคแบบใด เอ่อสิวาดลวดลายไปจังไดบัดนี้ซาวเซลจังค่อยมาเบิ่งต่อไปพี่น้องอืม กับการเฮ็ดเครื่องเสียง ในหลังเขียบเลยบัดนี้แบบ vip กันไปเลยครับอืม สิพี่คือสิจอยเขาจะมาเบิ่งกัน นี่ครับดึงฟองน้ำที่ห้องอยู่ข้างล่างนี่แหละออกนี่ยังออกแล้วเรียบร้อย นี่เดี๋ยวสิจัดแจงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนี่ ฟองน้ำ นี่ฟองน้ำตัวนี้ก็ซับดีกันเลยครับเนี่ยซับพื้นซับหยังเลยครับ
ขึ้นเลย
ซับพื้นกันสะเทือนกันหยังก็ดีกันครับ นี่ตู้ตู้ที่เพิ่น สั่งมาล่ะ เดี๋ยวสิเอาตู้ขึ้นเทิงกันบ่
ครับเออตู้เทิงเดี๋ยวอันนี้ห้องน้ำร่องปกติเรียกวัดห่างแล้วเนาะวัดโตก็ว่างที่นี่ว่างลำโพงข้างหน้า
อ๋อ เจ้าขึ้นรถเลยบ่เนี่ย
เดี๋ยวผม
โอ้สิโอ้สิเอาลงปัดวัดนี่ก่อนมันเถอะ
ตัดนี่กัน ครับตัดอันนี้ออกเอานี้กันนะ
อ๋อ อันนี้ครับทางแม่กำลังเราสิเอาลงวัดตัดพื้นตัดเข้ารูปเนี่ยเนาะตัดฟองน้ำรองรอง
เดี๋ยวตัดเขา น้องเพื่อนนะ
รองพื้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะเอาตัวเนี่ยขึ้นไปรองพื้น นี่คือ วัดก่อนเอามาวัดก่อนว่าเป็นจังไดตัดพื้นครับ ตัดเอาไปรองพื้น ตู้นี่ก็สิได้ ว่ากันไหมเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เบิ่งก่อนอีกทีนึงว่าตู้ว่าสิเป็นจังได ต้องได้ชี้แจงตู้ก่อนอีกทีนึง เพราะว่า ทั้ง อาจารย์แม็กแล้วว่ามันบ่ได้ ปริมาตรปานใดแล้วว่า นี่ครับ บ่แน่อาจจะได้ ตัดสิได้ปาดสิได้เสริมสิได้เติมได้แต่งจังไดจังค่อยว่ากันอีกทีนึง ว่ามันสิเป็นลักษณะใดครับ นี่ตู้ดอกสิบห้าเด้อครับนะ แต่ความยาวของตู้มันอยู่ยี่สิบสองนั่นบ่ ความยาวตู้อยู่ยี่สิบสองครับก็ถือว่า มัน ถ้าตาม หลัก โทรศัพท์สิ <laughs> ตามหลักจริงๆแล้วก็ตามแบบแล้วว่าอยากให้มันสั่นกว่านี้ว่าอยากให้ได้จากสิบแปดแล้วว่า
ที่นั่งได้จักหน่อยนะ
เออ เนี่ยแล้วว่าอยากขยับ
มันซื้อมันออกมา
อยากเอาออกจักหน่อยพอมันยื่นพวดยื่นมายี่สิบสองครับอยากตัดออกไปให้มันหดให้มันเหลือสิบแปดครับ เพราะว่าก็อยากให้มันได้ลูกอ่าทรงลูกอย่างเนี้ยอย่างประมาณนั้นแหละอืม ความแม่นก็ได้โอเค ตัดออกเอาไว้ทะลองครับลองตู้นะ นี่ฟังฟองน้ำหนาๆครับติดเชียงเสียงยิงหลังนี่ต้อง ร้องหนาๆครับแผ่นฟองน้ำหาซื้อได้เลยครับนี่ นี่หนาๆนี่หนาๆเลยครับเนี่ย
แล้ว
อันนี้อยู่ประมาณจะสิบ
โอ้เยอะประมาณแปดเก้ามิล
สิบ เท่าไรจังมิลไว้สิบห้าได้บ่สิบห้าเนี่ยนั่นเนี่ย สิบห้ามิล
มันมีซ้ำตัวนี้ก็กี่ สิบห้าอะไร
สิบห้าครับเนี่ยสิบห้ามิลเลยเนี่ยฟองน้ำหนาๆเนี่ยถือว่าดีครับห้อง ห้องดีอยู่ นี่ตัดไปร้องครับ ตัดร้องตู้นี่แหละ เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปวางเบิ่งว่า เดี๋ยวตู้นี้ขึ้นไปวางแล้วก็สิได้ ออกแบบว่ามันสิสูงปานใดเพราะว่าในเนี่ยครับ ในรถคันเนี่ยเพิ่นสิมีจอทีวีนะครับตอนแรกว่าจอสิบสี่นิ้วเนาะ แต่บัดนี้เพิ่นเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่เป็นจอยี่สิบเอ็ดนิ้วแล้วครับเป็น แอล อี ดี ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับใส่ในเนี่ย ข้างหลังเพิ่นนี่แหละขึ้นรูปเดี๋ยวสิมาขึ้น เบิ่งอีกทีว่ามันสิได้แบบใด ได้ประมาณใด จอยี่สิบเอ็ดนิ้ว เป็น แอล อี ดี แต่สร้างแม็กเลยสิมาดีไซน์เบิ่งก่อนว่า มันสิได้อยู่ลักษณะไหนแบบใด
สูงบ่อืมขึ้นไปฟัง
ที่สูงส้นส่ำใดส่ำใดก็สิจะวัดกันครับเพราะ ทีวีสิวางทั้งตู้ซับมันบ่
แม่
อืมวางทั้งหลังตู้ซับ อืม แม็กกำลัง จัดพื้นที่อยู่จัดที่จัดทางอยู่ เพื่อสิได้เอาตู้ขึ้นมาวางแล้วก็สิได้ วัดความสูงออกแบบ ว่าสิอยู่ประมาณจังไดอ่ะนี่ครับเดี๋ยวขึ้น ตู้ลองเบิ่งละเบิ่งสถานที่ ต้อง ขยับขึ้นเท่าแล้วติด ฟีดพอดีกันตอนกับอันนี้ครับ นี่ครับเอาขึ้นมาก่อน เช็คเช็ค เช็ค ไหวปะ เออยันเออได้อยู่ นี่ครับ ดันพื้นที่เข้าไปข้างใน ชิดหลังเลยสิ คือเอาไว้สำนัก
ชิดหลัง
ถ้าชิดหลังสิบ่เขกวะ
มองโอเคเลย
โอเคนะ
มันบ่ถึงหลังเต็มที่ดิ
อ่า
มันยังมีอยู่
มีว่างอยู่สิ
แม่น อี
นูน
สี่นิ้วผมอยู่ข้างในไอ้สามสองสามนิ้วสามนิ้วตัวนี้
อ๋อ ห่างอยู่สามนิ้วแล้วว่ะ นี่ครับลองลองขึ้นเบิ้ง ลองขึ้นแล้วก็สิเดี๋ยวว่างนี่แหละ ดึง ดึงหน้ามันแน่นพี่น้อง นี่ อึบอึบ ต้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อน นี่ครับ แม่กำลัง เริ่มสิจัดฉากแล้วบ่เนี่ย เริ่มสิเฮ็ด นั่นเฮ็ดนี่ขึ้นมาแล้ว คือใส่แป้นบนครับ นี่ใส่แป้นบน วางแป้นบนเพื่อสิวางไอ้ แผงเช้าเนาะ
อันนี้สิใส่หม้องวางทีวีวางลำโพงตรงนี้ก่อน
อ่า วางทีวีวางลำโพงครับเป็นแผงเช้าขึ้นมาแล้วจัดชุดขึ้นมาครับ
จัดมาที่ละหม้อง
ว่าสิเฮ็ดแบบใดแบบใด มาสิวางในสไตล์ใด โอ้ นี่ นี่ครับ ว่าสิเอา หน้าออกมาเลือกยับเข้าไปเลือกลึงออกมาเกินขึ้นที่คุบเข้าไปข้างในครับนี่คือวางใหม่อยู่ อืม วางพื้นฐานไปก่อนครับ อืม บ่ให้ซ้นหลังกันบ่
อืม
บ่ให้ซ้นหลังกันบ่เนี่ยไม่บนตัว
บ่ครับบ่ให้ส้นหลัง
เอ่อจงช่องว่างไว้ถ้าวางสายเนาะบ่
ครับครับ
ให้มันมีช่องว่างอยู่ครับข้างหลัง
อันนี้ก็จะขึ้นไปประมาณนี้แหละบ่ได้ส้นนี้เลย
เออ
ก็สิเหลืออย่างประมาณนี้
บ่ให้ชน
เอามาแล้วตายยากอยู่
วาง ที่เปียกมาแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวนี้ใส่ไม้กันน้ำนะครับอันเนี้ยใส่ไม้เขียวนะครับ เอ็ม ดี เอฟ เขียวครับ เอ็ม ดี เอฟ เขียวกันน้ำครับเนี่ย ใส่ไม้ไม้แล้วครับเนี่ย ใส่ไม้มูนี่ก็สิดีก็ เอ็ม ดี เอฟ ตัวเก่าตัวนี้มันสิกันน้ำได้ครับอ่าในระดับหนึ่งแหละอ่า เขาเคลมมาเป็น เอ็ม ดี เอฟ กันน้ำเหมือนกันเขาว่า
ก็ได้เอามาลอง
อืม เอ็ม ดี เอฟ เขียว กันน้ำมาสั่นว่า อืมก็สิแพงกว่าหมู่เก่าครับ เอ็ม ดี เอฟ ตัวนี้แพงกว่าหมู่ธรรมดาครับ ไม่ เอ็ม ดี เอฟ เขียว เริ่มเนี่ยขั้นเนี่ยขั้นแรก เดี๋ยวพาขึ้นมาเบิ่งงานข้างเทิงครับว่าเป็นยังไงจังไหนเดี๋ยวมาเบิ่งกัน นี่ครับ ก็คือร้อยปาดไม้ครับเนี่ย อ่าเฮ็ดเป็นแท่นครับเพื่อสิใส่ซาวขึ้นมานี่ครับเป็นซาววาง ปิดข้างหลังนี่ครับเป็นใส่ลำโพงใส่ดอกลำโพงข้างหลังครับมีจอทีวีครับนี่ครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งเราจะออกแบบแบบนี้ครับปาดก็คือปาดเขามุมนะครับเนี่ยเขามุมนี่เลย ตู้นี่สิบ่ถึงข้างหลังเลยครับอันนี้สิปิดอืม อันนี้สิมาปิดข้างบนเสื้อนี่ครับ ตัดมันเข้ารูปครับเนี่ย ตัดเพื่อเสียงเข้ารูปความกว้างอยู่ตามไม้เนี่ยครับในหน้าไม้นี่ นี่ครับ นี่มีการบากหัวเชื่อมหัวครับบากเข่ามุมเขาหยังครับเนี่ย ก็สิวางให้มัน ขึ้นซาวครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่ง ไปเรื่อยๆว่าเป็นยังไงพี่น้อง นี่ครับ มันกำลังเอา กระดาษครับกระดาษแข็งอ่ะกระดาษขาวกระดาษแข็งมาขึ้นรูปครับ เออ กระดาษมาขึ้นรูปครับ
จริงกันเรื่องนั้น
เพื่อเป็นแบบมันนะให้เป็นแบบ pattern กัน pattern กันมาก่อน เอาประสันเดี๋ยวมันทีไปตัดใหม่ว่าได้ครับต้องเฮ็ดแบบก่อน
อืม
อืม
เฮ็ดแบบเฮ็ดหยังก่อนสิ
เฮ็ดแบบ pattern pattern scale กันเพิ่นว่า
ไม่สเกล
<laughs> สเกล ตั้งโต๊ะสเกลงานกัน เฮ็ด pattern กันนะ เฮ็ดมันเข้านะครับที่ตัดไม้ตัดหยังมันเข้ามุมเข้ากรอบครับเนี่ย หลังนี่ปิดเบิดเลยเห็นบ่
ครับ
อ่าปิดเลยสันนะว่าปิดเลย นี่ครับตีแบบก่อนเวลานั้นก็ดิไปตัดใหม่ในรูปนี่ครับมาประกบกัน อืมมันค่อยสิได้เข้ากับบอดี้รถสวยๆครับ บ่ต้องมองหลังแล้วว่ามองหลังด้วยกล้องเลย
น้ำกล่องแล้ว
รุ่นใหม่รุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มองหลังด้วยกล้องเลยครับอืมกระจกมองหลังนี่ต่อด้วยกล้อง เลยสุกมือนี่บ่ต้องมาเบิ่งผ่านกระจกยากเบิ่งผ่านกล้องเลย <laughs> นี่ครับ หลังจากนั้นก็มาปาด ปาดแล้วก็เอาไปใส่แล้วว่ะนี่ บ่ได้ก็ปาดอีกคือเก่าแล้วแล้วว่ะ
ปาดปาดบ่ได้ก็ปาดต่อ
เออปาดแล้วก็ปาดจนกระดาษเบิดพุ่นแล้วแล้วว่ะ <laughs> กระดาษเบิดดีก็ไม่เบิดแล้วว่ะ ไม่มันแพงโพดแล้วว่ะ
ไม่แพงกับกระดาษ
เออเออไฟแพงก็กระดาษกระดาษนี่หาอะไรมาใส่กระดาษกระไดแล้วว่ะนี่ บ่ได้กับปาดที่นี่จนมันสิได้พุ่นแล้วแล้วว่ะนี่ครับ โอเคค่อยๆเฮ็ดไป นี่ครับ หลังจาก ตัดกระดาษ เป็นรูปแบบแล้วบัดนี้ก็ ไปตัดใส่ไม้ครับนี่เป็นไม้เขียวนะครับเนี่ย อันนี้ไม้เขียวครับนี่ไม้กันน้ำครับเนี่ยตัวนี้
พ่อบริยึดนี่ไว้
ไม้กันน้ำ เป็น เอ็ม ดี เอฟ กันน้ำครับไม้แบบไม้นี่ครับ นี่เดี๋ยวสิไปซี่เอาอีกครับ ซี่มองไหนนะมันบ่เข้ามองหยังกันดีๆเบิ่งอีกครับต้องเลยไปเกียร์ไปหยังให้มันเข้ารูปเข้าร้อยครับเนี่ยอืม
เอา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 เนี่ยมายึดกันดีกว่า
นี่ อืม นี่
ยึดปืนกันยึดปืนกันโอ้มันจะ
อืม
ยึดปืนได้ไม่สำคัญมัน
นี่ครับคือยึดยึดไม้ด้านในครับยึดพื้นกัน
ไม่ผสม
อ่ายึดพื้นกัน
มันติดเด็ก
แต่ว่ายึดนี่ยึดนี่ก็คือเดี๋ยวสิได้แก่ลงคือเอาเด้อครับคือว่ายึดให้มันได้พื้นที่คือว่าออกแบบก่อนครับขึ้นมาตีแบบตีหยังทั้งนี้ก่อนเวลาได้แล้วก็สิเดี๋ยวจังค่อยสิ ลื้อลงครับนี่ขันยึดติดเพื่อสิขึ้นแบบครับ หลังจากขึ้นแบบแล้วเรียบร้อยก็จะเอาลงไปเฮ็ดข้างล่างก่อนนะครับได้ลื้อลงคือเก่าครับนี่คือการขึ้นแบบเริ่มต้นขึ้นแบบครับนี่ นี่หลังคาก็สิ
เอาสุดเลย
เหยียบที่หยังครับสิขันสิ ออกแบบออกหยังลวดลายข้างเทิงนี่แหละจังเป็นแบบใดค่อยว่าเบิ่งกันอีกทีนึงแต่นี่เฮ็ดแบบด้านในออกมาก่อน ก็คือเพื่อสิ เฮ็ดเป็นรูปแบบออกมา แล้วค่อยสิลื้อลงไป ตกแต่งข้างล่างอีกทีนึง
นี่กันมาสั่นกัน
นี่ครับอันนี้ก็คือตัดตัดไม้มาใส่ทั้งข้างเลยครับเนี่ย อาที่สร้างแบบตัดไม้มาเก็บข้างครับเพื่อสิให้มันเป็นไอ้ โค้งออกมาเนาะก็คือที่ตีโป่งขึ้นมาแหละครับเออเป็นลำโพงเป็นอย่างที่ใส่กล่องนะครับเฮ็ดเป็นกล่องขึ้นมา
มันมีลำโพงอยู่นี่นำนะ
เออทั้งด้านข้างนี่ ตามที่เราเฮ็ดทางนี้คือกันนี่ทางนี้ก็ใส่คือกันครับสองข้างแล้วก็ตีเป็นวางดอกนอนบ่ก็สิวางดอกวางหยังครับอ่าเป็นดอกแปดดอกหกก็ยังก็วางกันไปครับแล้วก็มีจออยู่กลางมองนี่ล่ะก็สิอาจจะ สลับอีกทีนึงว่าสิวางลักษณะ นู้นคือลักษณะ ยุบหลังครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกทีนึง นี่กับการวางงาน
นี่ว่างโค้งไป
อันนี้ขึ้นโค้งกันครับเนี่ย นี่นะครับคือเราตีเป็นกรอบแล้วเดี๋ยวเราคอยหลุดออกมาลองเบิ่งแล้วว่า นี่ครับเป็นกรอบก็คือเฮ็ดเป็นฉากนะครับเนี่ยที่เราติดไว้ แล้วก็เฮ็ดเป็นโค้งออกมาครับนี่ นี่ดึงมาเลยโค้งเลยประมาณนี้ครับ
น้องนี่เป็นตู้ครับแปดนิ้ว
ติดกาวอืมมันเป็นตู้แล้วว่า
ตู้แปดนิ้ว
อ่า แปดจังได๋คือหานิ้วนึง
แปดนิ้ว
<laughs> เออเดี๋ยวสิเพิ่มนิ้วขึ้นไปอีกแล้วว่าหานิ้วตีแล้วว่าได้เพิ่มให้เป็นแปดนิ้วแล้วว่า เป็นกล้องตู้ครับมองเนี่ยครับทีวีเนาะ อืมเนี่ยที่พักกลางๆเป็นทีวีครับนี่หันมาเบิ่งนี่ครับนี่
มันดีสุด
นี่แหละรูปนี้ประมาณนี้ครับเนี่ยขึ้นโค้งไว้ครับอันนี้ขึ้นโค้งไว้เดี๋ยวเขามาแต่งอีกถึงบางที่ก็ดีว่าอ้าวโค้งจังไรก็ยังมีหูมีหยังครับเดี๋ยวก็สิปิดหูปิดหยังครับมือโปรเขาบ่อึดบ่อยากครับอืม
อืม มาแล้ว
อ่ามาแล้วมือโปรก็ได้เดี๋ยวสิเข้าโค้งอีกทีนึงครับนี่กับการเฮ็ดซาวแบบ วี พี ครับ vip นั่นละเออ ยังคอยว่าเบิ่งไปเรื่อยๆว่าสิมาในรูปใดอืมแบบใดอืม อ่านี่แหละการขึ้นครับค่อยๆขึ้นทีละชิ้นทีละอันจังซี่ล่ะค่อยแปะค่อยไงอืมค่อยนั่นก็กาวหยอดใส่มือแน่แง่ใส่ตาน้ำอืม อืม <laughs> นี่ครับอืม นี่กับการขึ้นโค้งครับอยู่ข้างล่างเป็นตู้ดอกสิบห้านิ้วเด้อพี่น้องอืม อ่าเดี๋ยวจะไหนค่อยสิแก้แซงกันอีกทีนึงก็ว่ากันไปเนาะ
แต่งเก็บไปถึงสิไม่เก็บ
นี่ครับขึ้นแล้วก็สิประมาณนี้ครับนี่คือขึ้นโค้งไว้ก่อนครับ นี่ ใส่ไม้ ขึ้นคางเพราะว่าเสียมันนู้นลงมาครับพอสิใส่ลำโพงครับดอกทั้งข้างซ้ายขวาครับนี่ครับก็คือขึ้นรูปออกมาประมาณนี้ นี่ครับ แล้วก็มีจอยี่สิบเอ็ดนิ้วอยู่ตรงกลางเดี๋ยวสิวางอีกแบบอีกทีหนึ่งครับ วางดอกวางอย่างก่อนขึ้นโค้งไว้ก่อนครับเนี่ย ข้างล่างเป็นตู้ครับ จะเอาหดเข้าไปเยอะครับมันเป็นภาพนี่สิเดี๋ยวจะหดมันเป็นภาพแบนครับแต่ว่ามันสิหดเข้าไปครับข้างในอยู่ครับ บ่ได้ยื่นออกมาเต็มตู้ครับบ่ได้ยื่นออกมาเต็มหน้าตู้แต่ว่าตู้สิยื่นมากกว่าครับตู้ใหญ่กว่าแต่ว่าซาวสิหดเข้าไปข้างหลังครับ โอเค นี่ครับ อันนี้คือวางโค้ง ขึ้นโค้ง อันนี้พับคือว่าสิเป็นหักเลยครับก็คือหักให้มันใส่หลังคามาเนี่ยครับมันเป็นมุมหัก นี่ครับมุมก็สิประมาณนี้เดี๋ยวมองนี่เขาติดต่อยื่นมาอีกต่างหากครับอันนี้คือทำโตโค้งออกไปก่อนทำโตโค้งขึ้นมานี่ก็เพื่อว่าสิให้มันเป็นกล้องครับอันนี้เป็นกล้องต่างหากแยกส่วนกับข้างหลังนี่ครับมันสิแยกส่วนกันครับมูนี่ก็สิไหลมาทั้งเบิดเลยอ่าอันมูนี่ก็สิไหลมาข้างล่างนี่ก็สิไหลมากันครับอ่าเฮ็ดโค้งขึ้นมากันมองนี่ก็สิปิดอ่าออกมา พอมันสิมีผักใส่ลำโพงหลอกข้างล่างที่น้อยมันมาสั่งแม่ มันสิมีช่วงข้างล่างนี่ครับช่วงข้างล่างที่ใส่ลำโพงมาเดี๋ยวมาเบิ่งอีกทีว่าที่อยู่จุดใดครับอันนี้ก็ยื่นเข้าไป นี่ครับยื่นตัวเลขก็อยู่สี่สิบเอ็ดเซนครับเนี่ย เออหน้าตัวนี้ก็กว้างอยู่เจ็ดนิ้วครับนี่ครับ อันนี้เจ็ดนิ้ว ที่ยื่นมองที่เพชรลำโพงครับมองนี่เจ็ดนิ้วกันครับตัดเป็นวรรคครับแล้วก็ slope หัวใหม่ครับมาติดกันให้เป็นกรอบแบบนี้ครับเดี๋ยวข้างเทิงนี่เดี๋ยวเป็นไหนเรามาต่ออีกทีนึงครับเออว่าสิ จัดแบบใดเพราะว่ามันจะมีใหม่ขึ้นมาปิดอีกครับข้างเทิงข้างบนนี่แหละ อืมอันนี้คือเห็ดเป็นกล้องขึ้นมาซ้ายขวาครับนี่เห็ดคือกันครับเนี่ยเจ็ดนิ้วครับ ห่างมาเจ็ดนิ้ว ตัวเลขเจ็ดนิ้วนะครับมองนี้ ด้านตู้นี่ก็เดี๋ยวจังไดอีกทีนึงว่าสิแก้ในระบบใดแบบใดก็จังค่อยมาเบิ่งอีกทีนึงครับ นี่ นี่คือการขึ้นโค้งไว้ อ่าครับการที่เฮ็ดกล้องที่ว่าใส่ดอกครับแล้วก็มีจออยู่นี่อย่างที่บอกล่ะ จอไว้จอแล้วก็ทั้งนี้เก็บ เป็นดอกลำโพงแล้วข้างล่างต่อมานี่เดี๋ยวสิเป็นยังไงรูปลักษณ์หลังคาจะออกมาในรูปแบบใดเออที่ใส่ ลวดลาย vip แบบใดจังไหนจังไดสิจัดหมองนี้แบบใดดอกก็สิมีข้างล่างอีกทีนึงเดี๋ยวจังค่อยมาเบิ่งอีกทีนึงครับ อ่าว่าสิ
ว่ามันสิลงในครบบ่
เออว่ามันสิได้แบบใดเพราะว่ามันมันต้องจัดแต่งไปเรื่อยๆครับจัดแต่งขึ้นไปเรื่อยๆว่า ดอกสิไว้หม่องไหนสมควรอยู่หม่องไหนหม่องไหนเสียงมันสิอมเสียงมันสิแบบใดเขามาเบิ่งอีกทีนึงครับเพราะว่ามันหลายขั้นตอนอยู่โคตรสิแล้ว นี่ครับถือว่าเป็นชุดในอีกชุดครับ กับงานปีหกห้าเนี่ยนะครับเริ่ม ผู้ใดอยากเบิ่งอยากศึกษาก็ลองเบิ่งเลยครับในคลิปอ่าก็เบิ่งไปเรื่อยๆนำกันครับ
หรือว่า